วันนี้เราอยู่กับแมป Dying Empire นะครับ เราจะมาเล่นเกมขับรถมั่งนะครับทุกคน เดี๋ยว แล้วแนะนำก็จะเดี๋ยวพาไปไหนเลย คือผมเล่นมาหลายวันแล้วแหละเล่นตั้งแต่ ช่อง YouTube ตั้งแต่ผมยังไม่ค่อยลงเกมบ่อยๆเลยเลย เล่นกับเพื่อนผมนะ แต่เพื่อนอย่าโทรมากันละ จัดคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือจุดซ่อมรถนะ นี่ก็จุดชาร์จรถไฟฟ้า ทำไมตอนนั้นมันมีรถนั้นว่ารถอะไรละ รถไฟฟ้าของอีลอน มัสก์อะมันอยู่ในเกมนี้ แต่ไม่ทันอัปเดตนั้นหรือว่ายังไงก็ไม่รู้มันไม่มีแล้วกับเขาใส่หน้าต้นหน่อย ทุกคนดูนะผมจะเหินฟ้าทันนรก นี่ลงแบบนุ่มนวล ชกพังอะ <laughs> ชกพังชกพัง นี่บ้านใครอะ ไม่ใช่บ้านเรา ชอบเราจะจะประหยัดทำไมเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้อะไรอะ ไปดูหน่อยสิ โอ้มุมมองนี้ก็สมจริงอยู่นะเอ้ย รถคนนี่หว่า โอ้ยในจออะไรเด้งขึ้นมา คนดูนะ แล้วคันนี้ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นรถใหม่ที่อัปเดตอะแล้วผมชอบสไตล์มันแนวรถครอบครัวดีอะ โอ้ โคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะมาจัดเธอใส่แอด <laughs> ไม่รู้ร้องผิดร้องถูกนะ แต่ไวกว่ารถเราอะเห็นได้ เนี่ยผมอันนี้ถ้าผมยิงในตัดจนสุดแล้วมันหมดนี้มันจะลดความเร็วเร็วด้วย นี่นี่นี่ลดความเร็วแล้ว เอ้ยกับชน yes ทุกคน บางคนที่มาตรงนี้ของเบย์ไฟนะที่มันอยู่ตรงนี้นะทุกคนใครอยากผมบอกว่าก่อนมันมีที่จอดรถด้วยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ นี่ทุกคนลงมาตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ ฟู้ ชอบรอจัดจะไปยัดทำ นี่จะเป็นที่จอดรถนะครับทุกคน ตัวนั้นตามมาไหมวะ เฮ้ยมันไม่ตามมาว่ะสงสัยมันไม่รู้ จะมีแค่บางคนเท่านั้นที่ที่รู้ว่ามันมีนะ มันจะมีจุดหนึ่งจะบั๊กมีดินนะ เนี่ย ยังไม่แก้บั๊กเลยขนาดอัปเดตทางนี้ ไม่รู้มายังไงดินนะ บอกเลยนะถ้าขึ้นจากตรงนี้ตีโค้งยากมากเลย เฮ้ยชน เดี๋ยวนะขอขึ้นมาขอโทษ ผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยแหละ ตอนนานที่สุดก็คือตอนนั้นอะที่ช่องเงียบๆไปเลยอะ เอาวันหนึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิวนั่นดีกว่า Dying Empire เอ้ย สักนี่ โอ้ต้องลงใหม่ <laughs> เนี่ยคนมักง่ายเนี่ย เนี่ย ขึ้นใหม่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 ด้วยทางแปลกๆ นี่ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ผมมีเคยมีรถใหญ่หนึ่งคันอะที่มันแบบนั่งได้นะเป็นรถขนอะไรก็ไม่รู้ที่มันนั่งได้แต่มาในนั้นน่ะมันมันไม่ได้นะน่ะมันไม่ได้ซื้อมันไม่ใช่รถของเพื่อนด้วยมันเป็นรถของส่วนรวมมั้งเห็นทุกคนขับได้เลย นี่ขึ้นมาแล้วก็ ฟิว รถผมไม่แรงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก มันจะผ่าไฟไฟแดงนะไม่อยากเล่นสมจริงเลย อู้มันจ้าซะเหลือเกิน ไปที่สวนสนุกดีกว่า โอ้ยดิบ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  ที่สวนสนุก เอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ เปลี่ยนแปลงก็คือจากตอนแรกเงินน้อยอยู่ตอนนี้มาเป็นหมื่นเนี่ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่นี่ทุกคนเล่นเนี่ยกำลังตามหาพอดีเลย นี่นี่นี่คันนี้เนี่ย เนี่ยที่ผมบอกว่าส่วนรวมเป็นรถของส่วนรวมทุกคนสามารถขับได้เนี่ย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  แต่มันอืดนะบอกไว้ก่อนอ่ะ นี่ผมอยากขับอ่ะแต่สตาร์ผมว่าไม่ค่อยชอบนะเนี่ยทุกคนดูสิรถ มันแบบยังไงก็ไม่รู้เหมือนรถขนนี่โอ้ทุกคนรู้ไหมเกียร์สิบความเร็วหกสิบสามหรือหกสิบสี่หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ ดูสิ ความเร็วมันยอดเยี่ยม <laughs> ความเร็วยอดเยี่ยมมากเลยเกียร์สิบเอ็ดหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่รถแข่งนี่เกียร์สิบเอ็ดนี่ป่านนี้ฟิวไปแล้วนะ นี่รถเราคืออืดเป็นเตาเลย รู้สึก ขับแบบนี้รถที่ตามหลังมายังด่าเลย มันช้ามากเลยอ่ะ นี่จะขับแบบนี้ขึ้นทางไฮเวย์นี่รถเข้าบน มันจะหนักอะไรข้างหลังรถสักอย่างมันต้องมีอะไรหนักๆ เดี๋ยวเดี๋ยว จอดทันไหมเนี่ย ทุกคนเห็นไหม What ใครมันมาเลี้ยงไข่ซอมบี้นี่นี่วะ เดี๋ยวนะไปที่ขึ้นไปที่ท่ารู้สึกว่ารถมันโยกเยกโยกเยก นี่รถเราก็น่าจะหนักเหมือนกันแหละถ้ารถลนนี้ ทุกคนเคยเล่นแบบนั้นไหมที่ผมอะไรนะที่ผมรีวิวอะไรในแบบ ในแบบอเล็กอะเอ้ยกับตก ในแบบอันนั้นอเล็กอะไรแล้วที่เขาเรียกที่มันเป็นแบบอเล็กเหมือนในนั้นเหมือนใน TikTok นั้นที่เขาเล่นเล่นในอเล็กอะเนี่ยคือเบยิมพายรถแต่งแต่นี้ไม่ใช่รถแต่งเขาปิดตัวไปแล้ว ผมเรียกว่าชอบผมชอบเรียกว่าเบยิมพายรถแต่งอะเพราะว่ามันเหมือนแต่งจริงอะ ว่าจะเบรกหน่อยแต่เบรกไม่ทันเหมือนมันไม่เบรกอะ รถบ่มีน้ำมันไอ้ให้เงินบ่ทัน คนดู นะ เฮีย ทำไงดีวะ อืม ลีสุสิ โอ้ โอ้กลับมาโลกแห่งความเจ็บเลย เอ้ยทุกคนนี่นี่นี่มีคนนี้จะอวดนะ โหลดดิวะ มันไม่โหลดอ่ะ คนมันเยอะเดี๋ยวค่อยสร้างเซิร์ฟวี เนี่ย โหลดหน่อยโหลดหน่อยโหลดเอ้ยเฮ้ยคันเร่งค้าง ทุกคนคันเร่งค้าง หายแล้วหายแล้วถ้าใครคันเร่งค้างให้กดไปที่ในตัดนะมันจะหายกดไปที่รูปในตัดอะโทโบอะ มันจะหาย นี่ผมยังไม่ลดอยู่นะเห็นไหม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 ประกายนั้นน่ะ วิ่งแรงนะประกายนั้นน่ะ ประกายโทโบอะผมกดอะ ว้า เรียบร้อยตกคลองอุตภเปา เออ เออเอ้ยทุกคนเห็นสภาพแล้วใช่ไหม นี่นี่คือรถไข่ แถวเจอดีเสาไผ่พัดไป บอกไปก่อนแรงสี่ร้อยต่อชั่วสี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะเห็นเล็กๆแบบนี้ นี่มันก็ไม่เท่าคันแบบอื่นเนาะ ใช่ปะ นี่คือจุดแข็งที่เล่นแล้วปวดหัวมากที่สุดรู้ไหมการแข่งขันกับบอทในเก็บเบยิมไพ่มันจะเสียเปรียบอย่างนึงก็คือบอทมันแต่งรถเต็มหมดทุกอย่าง ใครที่เคยแข่งกับบอทนั้นจะรู้นะคือแบบเกลียดบอทเลยเล่นมาอย่างแรกที่เพื่อนบอกว่าไปแข่งกับบอทไปถ้าเพื่อนไม่ยอมแข่งเกมด้วยเพื่อน ผมจะบอกเลยว่าไม่บอทมัน บอทมันโกง เดี๋ยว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 ทำไมคนคนอื่นเขามี วี ไอ พี กันมันก็อยากมีนะไม่ต้องซื้อ วี ไอ พี เอ้ยเอ้ยเงินผมพอซื้อคันนี้แต่ของของผ่านดีกว่า ซื้อได้มาดู นี่มันอยากซื้อ นี่ไม่อยากซื้อเก้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงซื้อ เนี่ยอยากซื้อแต่ซื้อไม่ได้ เนี่ยค่าความเร็วก็คือมันจะเพิ่มไปนั้น จะให้เงินสองร้อยเอ๊ะสั่ง สองร้อยแล้วว่าสองสองแสน สองแสนสองแสน กลับมาขับคันนี้ดีกว่าทุกคนนี่รถคันนี้ผมรักมากที่สุดก็คือรถเรา ผมไม่บอกหรอก ว่ามัน จะเอารถนี้ต้องพิมพ์โค้ดอะไรไม่บอกหรอกไปหากันเอาเอง <laughs> อุ๊ยชนชน ฮึฮึ นี่นี่ถ้ารถขูดนี่ถ้าช่วงล่างขูดนี่รถอาจจะพังนะในชีวิตจริง ช่วงล่างขูดรถพังละเออ ไม่รู้จะผ่านได้ไหมถ้าผ่านได้คือเฟี้ยวเลยอู้หูผ่านได้ เงี้ยอืมจะขับรถนะ อะไรอยากไปที่ป้ายตรงนี้หน่อยอ่ะป้ายตรงนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ทางอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนรถก่อน น่าจะเป็นทางด่วนมั้งหรือทางหลวงหรือทางหลวงชนบท เดี๋ยวเอ้ยเมื่อกี้อะไรนึง มีใครเห็นมั้ง อะไรอ่ะ น่าจะเป็นหญ้าที่ติดบั๊กทะลุนะ ไปกันต่อ นี่ถ้าเป็นรถแบบรถแข่งนี่ดิฟเฟี้ยวไปเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยแต่อาจจะดิฟรถหยุดได้นะเพราะว่าดูแล้วน่าจะดิฟรถหยุดแหละ เพราะว่ามันคงเยอะมาก เนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ที่จะทำให้รถ ทำให้รถลื่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยแล้วมันจะไหลลงทางชันอะ เห็นไหมมันชันลงทุกคน นี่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  ลงก่อน รถมันไม่ได้เลยผมไม่ได้แต่งอะไรเลย เนี่ยถ้าผมเบรกนี่ไม่รู้จะพ้นไฟแดงไหม ไม่รู้เหมือนว่าจะ โอ้จะไม่ทันนะนี่ขนาดใส่เบรกมือกับเบรกด้วยนะจะเลยมานิดนึงเนี่ย ดูตามเส้นได้เลยเนี่ย มันจะเริ่มไอ้นี้มันจะเริ่ม มันจะเริ่ม มันจะเริ่มหยุดไม่ทันแล้วก็จะมาสุดตรงนี้ ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ใช่ จะมาสุดตรงนี้ นี่จะมาสุดตรงนี้ แสดงว่าก็เลยมาอยู่ในขั้นที่ รถอาจจะหลบได้อยู่ถ้ามาทาง แนะนำนะ อยากให้รถเบรกดีๆต้องไปเปลี่ยนเบรกอะของแบบนี้ ทุกคน เอ้ยรถคันเร่งเร่งไม่ออก นี่มุมมองนี้สมจริงสุด อุ้ยเฉียวด้วย จะให้ดูภายในรถนะ เกียร์ตรงเกียร์เตะเกียร์สิ ชอบเกียร์นี้นะ เดี๋ยวเราจะมา เราจะมา เราจะมาทำอะไรดีเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วใกล้จะจบคลิปแล้วผมจะจบคลิปแค่นี้เพราะขี้เกียจลงเยอะด้วยการทำสิ่งสิ่งนี้ทุกคนดูนะ ถ้าผมเหินเสร็จจะปิดคลิปเลย โอ้ยผมพูดไปซะแล้ว จะเหิน ผมกำลังจะเหิน โอ้ ถ้าผมเหินเดี๋ยวผมจะปิดคลิปนะ บ๊ายบาย